สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานเข้าไม่เลิกค่ะ แมท ภีรนีย์โพสต์ภาพนี้ หลังกระแสเมาส์สนั่น นางเอกดังป่อง หลังมีกระแสนางเอกวิกน้อยสี ย่องเงียบไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลชื่อดังย่านกลางเมือง โดยไร้เงาชายที่มีกระแส Talk of the Town ด้วยกัน โดยไปแบบเงียบๆแต่งชุดธรรมดาธรรมดา แต่ทำแม่ๆที่เห็นก็จำกันได้ทำเอากระแสลือไปทั่วจนชาวเน็ตแห่ไปปักใจ หวยออกที่สาวแมทอีกแล้ว เรียกว่างานนี้สาวแมทหนักเลยค่ะ งานนี้ทำเอาคนแห่ไปคอมเมนต์ สอบถามกันใน ไอ จี สาวแมทแทบแตก แถมไม่วายต่อว่านางต่างๆนานาอีกด้วย แถมยังลามไปโวยวายว่า ขนาดจะลงรูปก็ยังตัดรูปเพื่อนออกเลย ขณะที่มีคนเข้าไปตอบโต้จำนวนมากว่าทำไมสังคมนี้คิดจะด่าใครก็ด่าได้กันแบบนี้เลยเหรอ พร้อมบอกให้แมทเชือดไก่ให้ลิงดู จัดการกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าด้วย งานนี้คงต้องรอนางเอกสาวมาเปิดใจถึงกระแสเมาส์สนั่นกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ